สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับโลกอันสมบูรณ์นะ ไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้นางคิดไปต่างๆนานาใจเต้นระสับเพิ่มคำกับตัวเองว่าองอาจห้าวหาที่แท้เป็นคนที่มีลักษณะคล้ายกันล้วนไม่ธรรมดาเช่นนี้ ฉากนี้เห็นนี้ทำให้หยุนซีนึกถึงชายหนุ่มบนโลกมนุษย์คนนั้นอย่างอดไม่ได้ เด็ดหัวศัตรูท่ามกลางทหารรับจ้างประหนึ่งล้วงของในกระเป๋าเรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ ตอนนี้ในรังขุนเฟิงที่ทะเลเหนือซื่อหาวเคยสำแดงเดชยืนตะงานบนแท่นบูชาสู้รบกับผู้กล้าแปดทิศอย่างไร้เทียมทานไม่มีคู่ต่อสู้อยู่แค่ขั้นแปลงจิตเท่านั้นแต่สังหารแม้กระทั่งผู้สูงศักดิ์ก็ไม่เว้น และชายหนุ่มตรงหน้าคนนี้ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน พิฆาตเทพเจ้าอย่างแข็งก้าวหน้าตะลึงอย่างที่สุดทนงองอาจทรงพลังไร้สิ่งใดเทียบไปซื้อหาวกระโจนเข้ามาหิ้วตัวอัจฉริยะหนุ่มก็วิ่งหาหยุนสี่พานางหนีไปอย่างรวดเร็วนกกระจอกเมคาเพลิง กลางนภาชงวนสนใจชายหนุ่มคนนี้ฆ่าจ่าฝูงของพวกเขา ทั้งยังสังหารมือดีเผ่าสงครามคนนั้นได้ ต้องน่ากลัวอย่างแน่แท้แต่ยายจึงต้องหนีล่ะทางด้านปักษาอสูรตัวอื่นต่างก็ตะลึงงันการกระทำชายหนุ่มคนนั้นเรียกได้ว่าน่ากลัวเป็นล้นพ้นเหมือนปีศาจอย่างแท้จริงทำการอย่างเฉียบขาดปิดชีพอีกาทองผู้ยิ่งใหญ่ในพริบตา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสังหารปักษาอสูรอีกหลายตัวทำให้พวกมันหวาดผวาตามไปปักษาเทพเจ้านกกระจอกเมคาเพิงหาได้ธรรมดาสามัญมันรู้สึกตัวทันใดอีกฝ่ายไม่กล้าต่อสู้เพราะรู้ตัวเองว่าสู้ไม่ไหวแน่นอน ไม่นานพวกมันก็เข้าใจแล้วว่าอีกฝ่ายมีฝีมือแต่กลับไม่สามารถสำแดงได้นานตอนนี้สำแดงเดชได้ไม่ได้แล้วเป็นโอกาสกำจัดเขาได้พอดี ข้าไม่ถือหากต้องการฆ่าอีกใครขวางข้ามันต้องตายซื้อหาวตาวาดลั่นวาจาเขามีการข่มขู่เหนือข้อพิพากปากษาสูรบางส่วนนิ่งงันไม่กล้าพุ่งเข้าไปแต่นกกระจอกเมคาเพิงไม่ใช่มันยังคงพุ่งเข้าไปซื้อหาวโยนอัจฉริยะหนุ่มเผ่าพันธุ์สงครามเข้าไปในหม้อแล้วผนึก จากนั้นก็เก็บศพของอีกาทองที่ขวางทางขึ้นมาระหว่างวิ่งสำหรับเขาแล้วนี่เป็นอาหารเลิศรสซ้ำยังเป็นยาล้ำเลิศ เจ้าเราผู้กล้าทหารรับจ้างร้อยปากสาพิโรธอีกฝ่ายฆ่าจ่าฝูงและชิงศพไปแล้วทำเช่นนี้ได้อย่างไรเป็นความอัปยศอย่างหนึ่ง ชิว ต่อมาพวกมันก็ชะงักซื้อหาวรากหยุนซีสำแดงพลังย่นระยะ หลังพุ่งออกไปได้ไม่นานก็จมลงใต้ดิน หายรับในชั้นดิน ฝูงปักษาอสูรกลางปีกปล่อยการโจมตีรุนแรงที่สุดโจมตีผิวดินลงบนสนามโบราณแต่ก็อาปากพ่นอักขระยิงไปกว่านั้นมีปักษาบางส่วนตวัด ปีกเฉือนแผ่นดินแยก แต่มันก็ป่าประโยชน์แม้จะทลายชั้นดินแต่ไม่เจอตัวซือหาวแต่อย่างใดวิชาร่นระยะทางยานวิเศษของมนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นความเร็วที่สุดในโลกหากครอบครองมันสามารถไปได้ทุกหนแห่งถ้าศึกษาจนถึงขั้นสุดยอดสามารถเข้าออกตะวันจันทราท่องจักรวาลได้ แม้ว่า สามารถขึ้นสวรรค์9ชั้นลงขุมนรกเข้าออกดินแดนต่างภูมิภาค เคล็ดวิชาชนิดนี้ย่อมลงดินได้หลบหนีในชั้นดินแต่ซือหาวเพิ่งควบคุมได้ไม่นานเพิ่งศึกษาวิชาหนีใต้ดินอย่างทะลุปุโป่งโดยเหตุนี้จึงสำแดงมัน ทหารรับจ้างร้อยปากษาโกรธเกรี้ยวแต่จนปัญญาซือหาวกับหญิงสาวเผ่าพันธุ์เทพเจ้าหายไปในชั้นดินและหาไม่เจอแล้วพวกมันเป็นปักษาไม่เหมาะกับใต้ดินครั้งหน้านำอาวุธลับธาตุดินมาด้วยนกกระจอกเมคาเพลิงพูดด้วยเสียงเหี้ยมครั้งนี้สูญเสียอย่างใหญ่หลวงจะรายงานต่อผู้นำอย่างไรได้ ผ่านไปเนิ่นนานซือหาวกับหยุนซี พุ่งออกมาจากใต้ดินพร้อมกับหม้อสีน้ำตาลทั้งสองปรากฏกายบนปัตตภีที่ราบสีเลือดถูกพันธนาการและผนึกแม้แต่ชั้นใต้ดินก็ได้รับผลกระทบหยุนซีขมวดคิ้วพวกเขาเดินทางได้เพียง800ลี้ก็รู้สึกเหนื่อยเสียแล้วสนามรบโบราณแห่งนี้มีอาณาเขต 50,000 ลี้พวกเขามุ่งหน้าลึกเข้าไป ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำหาใช่ การเดินทางไปแคว้นสวรรค์แต่เป็นการถ่วงเวลารอคอยการช่วยเหลือเมื่อบรรพชนที่เคยสร้างความรุ่งโรจน์ให้แก่เผ่าพันธุ์เทพเจ้าท่านนั้นคืนชีพทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเทพเจ้าชรายิ่งใหญ่พานุภาพสะเทือน 3,000 แคว้นพลังต่อสู้สถานสวรรค์เมื่อวันวานสนามรบโบราณแห่งนี้เต็มไปด้วยภูตผีวิญญาณปรากฏกายจำเป็นต้องระมัดระวังโดยเฉพาะหลังเดินทางลึกเข้ามาแล้วมันมีวิญญาณของปีศาจทั้งหลายอันตรายนักพวกเขาหลีกเลี่ยงสถานที่อันตรายหลายแห่ง สับหลีกเทพเจ้าแท้จริงเหล่านั้นอย่างระมัดระวัง พวกเขาหยุดพักใต้ ตีนผาแห่งหนึ่งพักสักประเดี๋ยวเถิดนี่ปราศจากต้นหญ้าเรียบสงัดไร้เสียงระหว่างทางหนีทั้งที่มันควรจะน่าเบื่อทำให้คนขวัญหนีดีฝ่อแต่ซือหาวอยู่ มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เขาเปี่ยมด้วยพลังเต็มไปด้วยความต้องการผจญภัยในสนามรบโบราณ แล้วตอนนี้ก็อารมณ์ดีอย่างยิ่งกำลังจัดการกับอีกาทองตัวนั้นถอนขนชำแหละและล้างทำความสะอาดอย่างคล่องแคล่วและชำนาญ หยุนซียืนมองอย่างหมดคำพูดเจ้านี่เป็นบ้าไปแล้วหรือถูกตามล่ามาถึงขั้นนี้แล้วอาจจะมีเทพ แท้จริงไล่ตามมาทุกเมื่อเขายังห่วงกินอยู่อีก ยังดีที่ข้านำน้ำแร่มาด้วย และมีเครื่องปรุงนานาชนิดกันไว้ดีกว่าแก้จริงๆซื้อหาวพึมพำได้ความพอใจไม่นานเขาก็จัดการอีกาทองจนสะอาดสะอ้านแล้ววางมันเหนือกองไฟ แล้วใช้ ไฟของตนย่างมันทั้งยังนำหม้อออกมาเพื่อเคี่ยวซุปอีกด้วยเจ้าหลังปล่อยอัจฉริยะหนุ่มออกมาเมื่อเขาเห็นฉากนี้ก็ตกใจกลัวนี่เป็นเรื่องอะไรกันอีกาทองขั้นเทพถูกย่างจนเป็นเหลืองทองอารามส่งกลิ่นหอมน้ำลายไหลลงมาไม่ขาดสาย หยดลงบนกองไฟดังชาอัจฉริยะหนุ่มจะไม่อึ้งได้อย่างไรจากนั้นเขาก็ขนลุกขนชังเจ้าเนี่ยมาหิตเหลือเกินสังหารศัตรูก็เกินพอแล้วแต่ยังกินอีก พูดมาครั้งนี้มีผู้กล้ามาทั้งหมดกี่คนเชิญเทพสวรรค์มากี่องค์มีเทพเจ้าแท้จริงกี่ท่าน จะมีทหารรับจ้างกลุ่มไหนโผล่มาอีกเสือหาวย่างอีกาทองพางถามอย่างสบายใจเฉียบเขาอยากได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้าไม่รู้อัจฉริยะหนุ่มคู่เสียงสั่นปากแข็งปานนี้เจ้าอย่าให้ข้าย่างเจ้าดิเสือหาวยิ้มเย้ยกว่าสายตามองแวบหนึ่ง ก็เป็นแรงกดดันไร้รูปร่างแต่มือยังคงทำงานไม่หยุด เขานำเครื่องปรุงออกมาโรยบนอีกาทองจากนั้นก็นำน้ำผึ้งออกมาขวดหนึ่งทาลงบนปีกอีกาทองที่ย่างจนเหลืองอร่ามว่องไว และ ไม่มีและมีท่วงท่างดงาม ชายหนุ่มเผ่าสงครามขนพองสยองก้าวตะลึงงันเจ้านี่พกของเหล่านี้ติดตัวได้หรือไม่เคยได้ยินว่านักพจน์คนไหนมีเช่นนี้ผิดมนุษย์มนาจริงๆแน่นอนว่าสิ่งที่เขา มีมากกว่าคือความกลัวหากคนตรงหน้าย่างเขาด้วยเราจะทำอย่างไรเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้เขาก็เย็นวาบตั้งแต่หัวจรดเท้าขนลุกขนชังข้าไม่รู้จริงๆหลังมีการหารือกันในตระกูลและตัดสินใจข้าเพียงผู้น้อยที่ถือเป็นอัจฉริยะใช้ได้คนหนึ่งจะรู้ได้อย่างไรข้าตามอาจารย์ออกมาเพื่อหาประสบการณ์เท่านั้น เขากังวลยิ่งนักใบหน้าซีดเผือกตอบอย่างระมัดระวังเกรงว่าจะทำให้ราชันปีศาจตรงหน้าบันดาลโทสะเมื่อเทียบกับจิตใจฮึกเหิมวางท่าใหญ่โตก่อนหน้าตอนนี้เขาเปรียบได้ความหวาดกลัวแม้แต่อาจารย์ของข้าก็ถูกสังหารอย่างง่ายดายเขาจะสู้ได้อย่างไรเช่นนั้นจะถามเจ้าหาพระแสงอะไรไม่รู้อะไรเลยข้าทิ้งดีกว่าซื้อหาวคึมหำอย่านะชายหนุ่มคนนี้ตกใจตัวสั่นเทาดิ้นพลาดสุดชีวิตแต่เปล่าประโยชน์เพราะถูกผนึก ไม่มีทางหนีไปได้ ในบรรดาหนุ่มสาวของเผ่าสงครามมีใครที่เก่งกาจบ้าง ซือหาวถามเขาไม่คิดว่าอัจฉริยะตรงหน้าจะเป็นหนึ่งในชายหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลนี้ ในรุ่นหนุ่มสาวมีสามราชันสงคราม ไม่ว่าคนไหนปรากฏกายก็เป็นบุคคลผู้มีอิทธิพลแข็งแกร่งเหนือคำบรรยายซือหาวพยักหน้านี่สิสมเหตุสมผลเผ่าสงครามที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในตระกูลจักรพรรดิในวันวานจะมีอัจฉริยะหนุ่มที่แท้จริงได้หรือ คนตรงหน้านี้ยังห่างอีกไกลโข เกิดในเผ่าสงครามถูกยกย่องเป็นสามราชันสงครามเพียงคิดก็ไม่ธรรมดาใหญ่ไม่กล้าแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิสงครามซือหาวเย้ยหยันอาจจะมีอยู่ในตำนานซือชายหนุ่มตรงหน้าไร้สีเลือดตอบเช่น นี้หลังลังเลอึกอักอยู่คู่หนึ่งอะไรนะซือหาวตกใจถามอย่างไม่ได้ตั้งใจแต่กลับได้ข้อมูลแบบนี้ข้าไม่รู้ว่ามีอยู่หรือไม่แต่ตระกูลลือกันหนาหูมาตลอดชาตินี้อาจจะมีคนถูกแต่งตั้งได้สมญานามเป็นจักรพรรดิสงครามไม่พูดก็รู้สมญานามนี้หมายความว่าอะไรซือหาวซักถามเขาเพื่ออยากทราบรายละเอียดลูกหลานที่โดดเด่นที่สุดในเผ่าสงคราม เหนืออดีตที่ผ่านมาจึงจะได้รับสมญานามนี้ตั้งแต่อดีตยันวันนี้อัจฉริยะที่ได้รับการแต่งตั้งมีเพียงไม่กี่คนสามารถนับได้น้อยเหลือเกิน ยิ่งไปกว่านั้นคนเหล่านี้แทบจะอยู่ในยุคโบราณกาล เป็นเพราะพวกเขาบุกเบิกความรุ่งโรจน์ทำให้ตระกูลนี้กลายเป็นตระกูล จักรพรรดิสงคราม เพราะนี้จะมีจักรพรรดิสงครามบังเกิดอีกแล้วหรือ ซือหาวเหลียวมองหยุนซี พบว่านางใจลอยไม่สนใจคำถามของเขาเอาแต่มองเขาย่างอีกาทองอย่างเคลิบเคลิ้มเขาหัวเราะและพูดว่าเพราะชอบกินของอร่อยข้ามักจะถูกคนต่อว่า ในที่สุดวันนี้ก็เจอคนรู้ใจแล้วฮ่าฮ่า เขาเบิกบานใจนักที่มีคนเข้าใจยามนี้ยิ้มใส่สดใสและเจิดจ้าอย่างมากฉีกปีกอีกาทองที่เคลือบน้ำผึ้งแล้วส่งให้หยุนซีเส้นผมของหยุนซีเป็นสีม่วงสยายดวงตาดุจลูกแก้วมีชีวิตชีวาเปล่งประกายจมูกโด่งเชิดริมฝีปากแดงสดงามจนแทบจะหยุดลมหายใจ นางได้ยินคำพูดของซือหาวก็พูดไม่ออกนางหาได้รู้ใจอะไรไม่เคยมีความชอบชนิดนักพจน์ทำแบบนี้ที่ไหนกัน เมื่อคู่นางเมื่อรอยเพราะนึกถึงเรื่องในอดีตเคยมีชายหนุ่มคนหนึ่งแบกถุงใบใหญ่ยักษ์ เข้าเขาร้อยยอดข้างในมีแต่หม้อ ชามไหกับเครื่องปรุงต่างๆเป็นที่น่าหัวเราะภายหลังก็ได้รับการพิสูจน์เจ้านั่นเป็นจอมตะกะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าตั้งแต่สิ่งที่เหาะเหินจนถึงที่เดินดินรวมไปถึงน้ำทิพย์บรรพกาลแม้กระทั่งว่ากัดหูคน ยุนซีเคยสงสัยในอดีตเจ้านั่นกับนางปลุกปั้มกันกัดติ่งหูขาวแววของนางเพราะเห็นเป็นอาหารหรืออยากกินใช่หรือไม่ เขากลับสู่สภาพเป็นปกติเป็นจริง นางรีบ นะรับปีกสีเหลืองทองมา มันส่องสว่างพันปานแตกกระจาย ยิ่งรู้สึกว่าคุ้นเคยกับภาพตรงนี้มันเคยเกิดมาก่อนหยุนซีรูปผมแววตามีชีวิตชีวามองชายหนุ่มตรงหน้าทำไมเขามีลักษณะนิสัยแบบนี้หลงรักอาหารเลิศรสทั้งอย่างพกเครื่องปรุงนานาชนิดติดตัวช่างเหมือนคนคนนั้นเสียยิ่งกระไร ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองต่างก็มั่นใจมากล่าเริงสดใสต่อสู้กับศัตรูอย่างไม่กลัวเกรงมีลักษณะที่เรียกว่าไร้พ่ายเหมือนกันเหลือเกินหยุนซีใจสั่นละริกจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้าแล้วเหม่อลอยหรือว่าจะเป็นคนเดียวกันนางไม่อยากเชื่อเลยคนนั้นควรจะฝังร่างอยู่ในดินแดนรกร้างบนโลกมนุษย์สิแต่นางสงสัยแคลงใจอยากทดสอบด้วยความอยากรู้นางยกมือขึ้นรูปเส้นผมสีม่วงขมับของซือหาว นะครับรูปเส้นผมเนี่ยสีดำต้องบอกเส้นผมสีดำของซือหาว ในขณะนี้เองหยุนซีก็ทำเรื่องที่ใจกล้าอย่างยิ่งนางใช้มือขาวสะอาดจับหูซือหาว แล้วออกแรง ดึง เจ้าเป็นใครนางกระซิบถามเสียงไพเราะน่าฟังจดจ้องดวงตาซือหาวเขม็งอยากเห็นทะลุจิตใจของเขา ซือหาวตะลึงงานเทพีหญิงในดวงใจของชายหนุ่มแห่งเขาเทพเจ้าบรรพกาลผู้มีท่วงท่าอรชรอ่อนแอนรูปร่างงดงามกลับมีเป็นฝ่ายบิดขู่เขาแบบนี้ ผมสีม่วงดำของ นะต้องบอกสีม่วงเนี่ยของหยุนซีแผ่สยายดุจธารน้ำขนตายาวเป็นแพรสันละลิกดวงตาสุกใสใบหน้าขาวผ่องแดงระเรืองเพราะกิริยาแบบนี้ช่างใจกล้าเหลือเกินซือหาวตอบอย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาติอย่างมากเขายื่นมือไปโอบเอวคอเกี้ยวของหยุนซีดึงร่างอ่อนแอนของนางเข้าใกล้จนได้กลิ่นกายหอมอันทำให้ใจสั่นไหวเขาเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วท่าทางมากประสบการณ์กอดหญิงสาวเลือดงามจากนั้นก็ เชิดคางนางให้สบตาด้วยท่าทีมุ่งมั่น หยุนซีหน้าแดงขึ้นมาทันทีบนใบหน้างามมีความเขินอายนางรู้สึกว่าอย่างดูอย่างไรก็เหมือนเจ้านี่ทำท่าทางกามจะแทะโรมนางลี แทะโรมนาลีแต่นางคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองเพราะการกระทำของนางส่อแววคลุมเครือสื่อความหมายยั่วเย้าแต่เจ้านี่รวดเร็วเหลือเกินไม่ชักช้าแม้แต่นิดเป็นธรรมชาติผิดปกติ โอบเอวบางของนางเช่นนี้ทอนแขนอุ่นร้อนและทรงกำลังซือหาวจับคางนางไว้แซงพูดได้ท่าทางทุ่มลึกและ เติบโตว่าขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้ข้ากับเจ้าได้เจอกันนี่เป็นชะตาฟ้าลิขิตหยุนซีมึนงงแล้วนี่มันอะไรกันนางคิดว่าเขาเข้าใจผิดไปกันใหญ่ เขาไม่ใช่คนคนนั้น ตนเองคิดเพ้อฝันเกินไปเจ้านี่อวดดีเกินไปทั้งยังยิ้มอย่างมีเรศนัยนี่เป็นท่าทางอย่างร่อรวงนางอย่างเห็นได้ชัดช่ำชองเช่นนี้เพียงมองก็รู้ว่าไม่ใช่คนเดียวเลย ทำให้นางกระด้างอายและรู้สึกเสียใจที่ทำแบบนี้เพียหยุนซีรีบตบมือซือหาวที่อยู่บนคางของนางทิ้งทันทีนางไม่อยากถูกแท้โรมความสัมพันธ์แบบนี้ระมุมระไมแน่นชิดเกินไป แม้คนคนนี้จะเคยช่วยชีวิตนางแต่ทำอะไรทรงเดชไม่ได้อย่าได้แข่งใจเจ้ากับข้าได้เจอกันในที่ราบสีเลือดต้องเป็นบัญชาสวรรค์แน่นอนซือหาวก่อร่างสูงระหงและเอ่ย นะพระอรชรเนี่ยสัมผัสกับความอุ่มนิ่มกลิ่นหอมเฉพาะตัวหญิงสาวด้วยท่าทางหมูตายไม่กลัวน้ำร้อนลวก ข้าจำผิดคนแล้วหยุนซีอับอาย ดินพานอย่างแรงตบมือข้างนั้นเพื่อให้เขาปล่อย นางงดงามอย่างยิ่งยั่วผมสี ยาวสยายนุ่มเรื่อนดุจแพรไหมดวงตาสุกใสตอนนี้ย่นจมูกท่าทางขัดเคืองใจชนิดมีเรศนัยบางอย่างช่างหน้าตะลึงเสือหาวไม่ยอมปล่อยยังคงโอบเอวบางของนางไว้แต่เดิมมืออีกข้างก็ยื่นเข้าไปในกลุ่มผมของนางสัมผัสกระติ่งหูของนางเบาๆหยุนซีสะดุ้งเจ้านี่มือไวและจาบจ้วงเหลือเกินใจกล้าถึงเพียงนี้นางต้องรีบหลบซ่อน แม้ว่านางจะโทษตัวเองด้วยความสงสัยคิดว่าคนบนโลกมนุษย์ยังไม่ตาย แต่การทดสอบอย่างบูมบามชนิดผลลัพธ์ช่างเลวร้ายเสียจริงเจ้าจุนที ถอยหลังกู้แต่ร่างกายกับสถานแทบจะกระตุกพอเจ้าโง่นี่บีบติ่งหู อ่อนนิ่มของนางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ขยับแผ่วเบาจากนั้นก็ออกแรงดึง ทำให้นางตกใจใบหูแดงกำด้วยความอับอายร่างกายราวกับถูกไฟดูดตูม ยุนซีทนไม่ไหวแล้วก็เป็นผู้มีบุญคุณของตนเองแต่ยอมไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ร่างกายระเบิดอัคระอยากจะผลักซือหาวให้กระเด็นออกไปแต่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นเคล็ดวิชาที่ยิ่งใหญ่อัคระผ้าพายชนกับซือหาวแต่ไม่เกิดผลใดต่างสลายหายไปทั้งหมดยุนซีตะลึงจากนั้นก็รู้สึกตัวไอภูมิคุ้มกันพานุภาพบ้านี่ในช่วงเวลาแบบนี้ความสามารถพิเศษที่ฝ่ายได้กับต่อต้านอัคระขจัดอัคระพลังของนางสำแดงเดชในตอนนี้ทำให้นางกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นางรู้สึกว่าเหลวไหลขณะเดียวกันก็เก้อเขินเป็นที่สุดปล่อยมือนางหน้าแดงละเลืองตวาดเสียงเบา เสือหาวไม่เข้าใจขนาดถามกอดเอวนางว่าเพราะอะไร ยุนซีถ้าคุ้มข้างยังถามอีกว่าเพราะอะไรจงใจแน่นอนแต่คิดถึงท่าทางที่เล่นทีจริงของตนขายว่ามีเจตนายั่วยุนางก็รู้สึกว่าตนเป็นฝ่ายผิดเจ้าเข้าใจผิดแล้วนางเรอโฉมตอนนี้เปล่งประกายร่างกายขาวสะอาดแวววับบริสุทธิ์ผุดผ่องมีลักษณะเกิดอาจเอื้อมเหมือนเทพีตกสวรรค์อย่างแท้จริงซือหาวยิ้มใสทำให้เกิดความรู้สึกเช่นเดียวกันเขาดึงติ่งหูของนางจากนั้นก็ปล่อยมือแล้วพูดว่าเอาละ ความเข้าใจผิดอันงดงามหวังว่าครั้งหน้าจะเจิดจ้ายิ่งกว่า ครั้งหน้าอะไรหยุนซีมีความคิดอยากจะขบกามอยากจะกัดเขา ข้า จะผิดคนข้าจำผิดคนเจ้าเหมือนกับคนที่รู้จักของข้าคนหนึ่งยิ่งนักหยุนเซียที่มาสงบสติอารมณ์รูปข่ม ถอยหลังไป10 กว่าก้าวกลัวเขาจะโถมเข้ากอดจริงๆเขาอยู่ที่ใดเป็นศัตรูความรักของข้าหรือให้เขาเนี่ยรีบโผล่หัวมาข้าจะตบให้ล้มในหนึ่งฝ่ามือซื้อหาวดีหยุนซีหมดคำพูดยามพบกันครั้งแรกชายคนนี้สร้างความประทับใจให้กับนางปรากฏว่าเมื่อได้รู้จักกันพบกันเจ้านี่เหลือขอไม่น้อยเลยเขาตายไปแล้วชาเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่เจ้าไม่คิดว่าที่เราได้พบการร่วมเดินทางด้วยกันมีสีสันยิ่งกว่าหรือซื้อหาพูดยิ้มยิ้ม หยุนซีหันหลัง หากเขาไม่ใช่ผู้มีพระคุณนางคงสั่งสอนเป็นแน่ข้าคิดว่าเราซื้อหาพูดถึงตรงนี้ ถูกหยุนซีตัดบทนางขบการพูดอย่างโมโหเดือดดาลเราควรออกเดินทางแล้ว เฮ้ยช่างน่าเศร้าเสียจริงซื้อหาวสายหน้ายกปีกอีกาทองขึ้นแล้วเรื่องสวาปามแสงสว่างไหลเต็มปากกินหอมกุ่นขจรกระจายยิ่งไปกว่านั้นเขายังบูมบาม เขาเรียกว่าบุยบ้ายเนี่ยให้หยุนซีลงมือกินไม่ต้องเกรงใจเจ้ายิ่งใหญ่ปานี้ใหญ่เป็นจอมตะกับ หยุนซีอดไม่ได้จะพูดเช่นนี้ไม่ได้แต่มองดูปีกอีกาทองยิ่งย่างจนเหลืองแมววับในมือนางก็เกิดความอยากอาหารขึ้นมาเช่นกันนี่เป็นถึงปีกของเทพเจ้าแต่กลับถูกนำมาย่างมันช่างน่าโมโหสุดท้าย นางก็กัดไปคำหนึ่งอย่าง ทนไม่ไหวเนื้ออีกาทองเข้าปากและละลายทันทีกลิ่นหอมกระตุ้นความอยากอาหารทั้งยังส่องแสงมงคลอีกด้วย เพราะเนื้อของมันแฝงไว้ด้วย พลังปราณมากมายเหลือเกินเป็นยาล้ำค่านี่ อะไร นี่เจ้าเนี่ยมองหรือยังเนี่ยเจ้ามองพอหรือยังมีอะไรอยากจะพูดใช่ไหมซื้อหาวแท้ปีกอีกาทองพางมองอัจฉริยะหนุ่มเผ่าสงครามข้าชายหนุ่มอ้าปากพังงาพังงาไม่รู้ควรจะพูดอะไรดีก่อนกลด่าขึ้นมาทันทีเจ้านี่หยอกล้อหญิงงามแต่ไม่มีผลกลับหันมาจัดการเขาหน้าชังเสียเหลือเกินเสือหาวเปิดโคนผนึกไหลออกมาส่งสัญญาณให้หยุนซีเพื่อนเชิญนางเนี่ยดื่มเหล้าข้าไม่ดื่มหยุนซีสายหน้า ช่างหน้าเศร้าเสียจริงเสือหาวพูดแล้วกรอกเหล้าเข้าปากจากนั้นก็กินเนื้ออีกาทองไม่นานร่างกายเขาก็ระเบิดแสงเจิดจ้า นี่เป็นการแสดงออกถึงพลังปราณที่เข้มข้นเกินไปเขานั่งขัดสมาธิเพื่อย่อยมัน รักษาการบาดเจ็บทำให้ตนฟื้นฟูสู่สภาพ ที่ดีที่สุด นะครับเขาเนี่ยสง่างามทุกอนูของร่างกายพ่นแสงสว่างแวววับดูรูปปั้นสีทองกายเนื้อไร้ราคียิ่งใหญ่เป็นที่สุดไปกันเถิดเมื่อลุกขึ้นอีกคราซือหาวก็สงบนิ่งมองหยุนซีแล้วเรียกนายออกเดินทางขอโทษนะเมื่อคู่ข้าจำผิดคนไปหยุนซีอธิบายเจ้าไม่คิดว่าการพบกันครั้งนี้สดใสยิ่งนักเดินทางพบพานแต่อย่าพลาดเป็นอันขาดซือหาวพูดอย่างจริงจังเจ้าช่างร้ายยางอายหยุนซีหงุดหงิดเอาละเราออกเดินทางกันเถิดเสือหาวพูดแล้วหันหลังอย่างสุขุมจากนั้นก็ชี้นิ้วออกไปปิดชีพมือดีเผ่าสงครามแล้วย่าง สามขุมเข้าไปในสนามรบตอนนี้เขากลับ นะสู่ความเด็ดขาดไม่รอแรอีกต่อไปมีความอหังการอย่างหนึ่งหยุนซีชะงักถึงอย่างไรก็รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ชอบมาพากลเสมือนนางได้ยินเสียงถอนหายใจด้วยความเสียดาย ซือหาวเยืองย่างไปด้วยอารมณ์หลากหลายเขาคุ้นคิดสุดท้ายแล้วก็ไม่เปิดเผยตัวจริงกับหยุนซีทำได้เพียงรอบถอนหายใจเพราะเขารู้ว่าสถานะของหยุนซีในตอนนี้หาได้เป็นเช่นที่ผ่านมา นางหลอมรวมเข้ากับหินบัญชาสวรรค์วันหน้าจะวิวัฒนาการจนถึงขั้นสุดยอดเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริง เห็นได้ชัดว่าเมื่อใดที่ตามที่นางกลับสู่ตระกูลต้องได้รับการถ่ายทอดโดยเทพสวรรค์ แม้กระทั่งว่าเทพเจ้าชราผู้สร้างความรุ่งเรืองเมื่อครั้งบรรพกาลอาจจะถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับนางด้วยตนเอง หญิงสาวคนนี้รับ ความรักจากเผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่ยอมให้เกิดเหตุสุดวิสัยแม้แต่นิดต้องถูกอารักขาอย่างแน่นหนาแน่หากสือหาเปิดเผยความจริงเมื่อหยุนซีทราบเรื่องเช่นนั้นจะปิดบังไม่มิดจะไม่มีความลับอีกต่อไปเพราะเทพเจ้าชรามีวิชาแก่งกล้าสามารถรับรู้ทุกสิ่งได้ในพริบตา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่ออยู่ร่วมกับเทพ สวรรค์ก็ย่อมรู้ได้คนเหล่านี้มีประสาทสัมผัสเฉียบแหลม ยามถ่ายทอดวิชาให้แก่นางจะรักษา ความลับได้อย่างไรเสือหาพาเรื่องมามากมายเหลือเกินแม้จะไม่มีเจตนาร้ายแต่เขารู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์ซับซ้อนแม้จะช่วยชีวิตหยุนซีแต่หากมีคนรู้ตัวตนของเขาก็อาจจะเกิดเหตุร้ายได้เขามีเคล็ดวิชาต้องห้ามไม่ว่าเผ่าพันธุ์ไหนก็ตาร้อน เพื่อสร้างหนทางให้รอดของตน และหลีกเลี่ยงไม่ให้หยุนซีลำบากใจเมื่อถึงเวลาเขาจึงไม่เปิดเผยตัวจริง เป็นเพราะความสามารถของข้าไม่พอ หากกลายเป็นเทพสวรรค์ก็ไม่ต้องกลัวเกรงแล้ว สามารถตะลุยไปทั่วปฐพีหากต้องคำนึงอะไรมากมาย หยุนซีฟังเขาถอนหายใจเช่นนี้ด้วยความงุนงงยายจู่ๆจึงพูดเช่นนี้ หยุนซีจะเป็นเขยของเผ่าพันธุ์เทพเจ้ามีเงื่อนไขอะไร ซื้อหาวเก็บความเคร่งขรึมเริ่มหัวเราะร่ายครั้ง หยุนซีตะลึงเจ้านี่กำลังคิดอะไรกันแน่เปลี่ยนเรื่องเร็วเหลือเกินทำให้นางจับต้นชนปลายไม่ถูกเจ้าจะพูดอะไรกันแน่ นางถอนหายใจและถอยหลังหลายก้าวเอ่ยถาม เจ้าคิดว่าหากข้าไปสู่ขอเจ้าที่เผ่าเทพเจ้า ข้าจะแต่งเข้าตระกูลได้ไหม พูดตามตรงข้าไม่อยากเป็นเขยแต่งเข้าเลยจริงๆ ซื้อหาวก็ยิ้มยอง เจ้าพูดพามอะไรหยุนซีหน้าแดงถลึงตามองเขานี่ช่างหน้าเอื่อมระอาปากไม่มีหูรูด หยุนซีออกไปท่องโลกกับข้าเถิดกับตระกูลเจ้าไม่สนุกหรอกบำเพ็ญตบะช่างน่าเบื่อ ผู้กล้าที่แท้จริงจะต้องตะลุยไปทั่วราได้มาเพราะการต่อสู้ซื้อหาวยุยง หยุนซีส่ายหน้าด้วยความรู้สึกว่าเจ้านี่เชื่อถือไม่ได้ นี่คิดจะร่อลวงนางจริงหรือ เฮ้ยมือดีอันดับหนึ่งของอยู่ตรงหน้าเจ้า เจ้าไม่ตอบรับต้องเสียใจทีหลังแน่หยุนซีได้ฟังก็หัวเราะและพูดว่าเจ้ายอมเข้าร่วมเผ่าพันธุ์เทพเจ้าไหมพอสวรรค์เยี่ยงเจ้าฝากตัวเป็นศิษย์สำนักเทพเจ้า ความสำเร็จในวันหน้าจะไร้ที่สิ้นสุด เทพสวรรค์งั้นเลย เสือหาวเหยียดปากและพูดว่าข้ากลัวว่า พอไปถึงเผ่าเทพเจ้าจะแตกกระเจิง เมื่อถึงเวลาจะทำให้ข้าลำบากใจอีก เจ้าช่างหลงตัวเองเสียจริงหยุนซีกอกตาใส่อย่างอดทนไม่ไหว10เผ่าพันธุ์ใหญ่แห่งสวรรค์ที่ว่าเป็นเพียงความรุ่งโรจน์ในอดีตเท่านั้น ชายหนุ่มตรงหน้าเจ้าจะพุ่งทะยานในวันหน้าเป็นแน่ข้าคนเดียวก็สร้างตระกูลจักรพรรดิ ราชนิกูลได้ข้าจะถูกยกย่องเป็นจักรพรรดิสวรรค์ เจ้าอย่าพลาดเชียวนะ ซื้อหาวหยอกล้อ โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ